สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็มาดูเรื่องราวดีๆ มิตรภาพระหว่างนักกีฬาหญิงของเรานะครับ กับทีมชาติชาย ซึ่งก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการแข่งขัน AVC ชายไทยของเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับ ด้วยการคว้าอันดับที่ 7 และบิ๊กแมตช์ที่ดีที่สุดนะครับ ก็น่าจะเป็นตอนที่เอาชนะเกาหลีใต้ได้ด้วย ซึ่งเพียวอัจฉราพรก็ได้แคปภาพทีมวอลเลย์บอลชายหลังจากจบเกมวันนี้นะครับ พร้อมกับใส่อีโมจิปรบมือ 3 ครั้ง ก็เป็นมิตรภาพและกำลังใจดีๆ ของนักกีฬาหญิงที่มอบให้แก่ทีมชายนะครับ แน่นอนว่านักกีฬาเขาก็ให้กำลังใจกันอยู่แล้วครับ บางคนก็สนิทกันมากด้วยนะครับ ก็สู้และพัฒนากันต่อไปนะครับ วอลเลย์บอลชาย เพื่อความปังในอนาคตครับ เราเริ่มเห็นแววมาถูกทางแล้วนะครับ